ขโมย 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 ขโมย
นี่คือ Ninebot MAX G3 นะครับ นี่คือรุ่นใหม่มาพร้อมกับฟังก์ชันที่จัดเต็มภายในแอป เดี๋ยวเรามาดูกันว่าฟังก์ชันเด็ดๆที่ผมว่ามีอะไรกันบ้าง มาดูกันที่ฟังก์ชันด้านความปลอดภัยกันก่อนนะครับ จะมีสกูตเตอร์ไฟฟ้าคันไหนที่สามารถตั้งค่าด้านความปลอดภัยได้มากขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ
มีฟังก์ชัน Code Lock ที่สามารถตั้งรหัสในการใช้งานได้
ยังมีฟังก์ชันใหม่ที่เรียกว่า Air Lock อีกด้วยนะ สะดวกง่ายขึ้นนิดเดียวครับ เพียงแค่เรามีโทรศัพท์แล้วก็สามารถใช้งาน Ninebot MAX G3 ของเราได้แล้ว หมดห่วงเลยนะครับว่ารถของเราเนี่ยจะหายนะครับ เพราะว่าเราสามารถติดตามตำแหน่งของสกูตเตอร์ของเราได้ผ่าน Apple Find My นู่น
และยังมีระบบป้องกันขโมย ที่เรียกว่า Abnormality Alert เพียงแค่มีคนมาจับสกูตเตอร์ของเราก็จะร้องเตือนอย่างที่เห็นเลยครับ
มีโหมด Custom Sound Effect นะครับ เราสามารถตั้ง Sound Effect แบบที่เราชอบได้เลย ไม่ว่าจะเป็นเสียงเปิดเครื่องในแบบที่เราต้องการ หรือจะเป็นเสียงการขโมยนะครับ
ยินดีต้อนรับสู่ Ninebot MAX G3
ต่อมานะครับเป็นสาย Performance นะครับสำหรับคนที่ชอบ Performance สมรรถนะความเร็วความแรงเนี่ยห้ามพลาดฟังก์ชันนี้เลยครับ
อันดับแรกเลยนะครับ สามารถปิดเปิด traction control ได้ เพื่อที่จะสามารถเรียกประสิทธิภาพของสกูตเตอร์ของเราได้อย่างเต็มที่ มี Speed Mode ให้เลือก และยังสามารถตั้งค่า Customize ความเร็วในโหมดต่างๆ ได้ มีโหมดพิเศษคือ Boost Function เราสามารถเร่ง0ถึง 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายใน 2.4 วินาที นอกจากนี้ยังสามารถตั้งค่าพวก Regen Brake หรือว่าค่า Starting เริ่มต้นก็ทำได้ นี่คือปุ่มลับที่เราสามารถตั้งฟังก์ชันได้ตามใจชอบ ไม่ว่าจะเป็นไฟฉุกเฉิน หรือว่าจะให้เป็น Boost Mode ก็ได้
รุ่นนี้สามารถตั้งเวลาชาร์จได้ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถตั้งได้ด้วยว่าต้องการที่จะให้เต็มที่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ เพื่อเป็นการถนอมแบตด้วยครับ มี Dashboard Setting นะครับที่ตั้งค่าให้โชว์เวลามีคนโทรเข้ามา และที่สุดเลยนะครับ สามารถเปิด map ผ่านแอปได้ ใครอยากให้ผมพาไปดูฟังก์ชันไหนเป็นพิเศษก็ลองคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยครับ